ครับวันนี้ก็เจอกันกับ บรรยากาศการอยู่ในสวนอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ มา ทำอาหารกินในสวนครับจะเป็นเมนูง่ายๆครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ ผมจะมาทำอะไร แท่นนี่ครับวัตถุดิบของผมในวันนี้ครับ ผมก็จะ มาทำ ต้มผักกูด กะทิใส่กุ้งครับ ประมาณนั้นครับก็คือเครื่องปรุงมันมีไม่เยอะครับ มันง่ายๆครับผมก็เลยมาลองทำดูครับ เครื่องปรุงก็จะมีหลักๆเลยก็จะมี นี่ครับ ยอดผักกูดครับอ่อนๆครับเอาอ่อนๆนะครับ แล้วก็มี กุ้ง มี น้ำกะทิ แล้วก็มี หอมแดงหั่นแล้วก็รากผักชีครับ อันนี้ผมหั่นมาแล้วครับ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกครับแล้วก็ น้ำตาลปี๊บครับอยู่ในกล่องนี้ครับ แล้วก็จะมีอีก ก็คือ กะปิ อันนี้ผมเอาไปคั่วมาแล้วครับคั่วกับน้ำมันครับให้มันหอมครับ แล้วก็ พริกไทยป่นครับ นิดเดียวครับ แล้วก็จะมี น้ำปลาครับเอาไว้ปรุงรสครับให้มัน เค็มครับ ก็มีแค่นี้ครับ ครับขั้นแรกผมก็จะตำรากผักชีครับที่หั่นไว้แล้วครับ ตำให้ละเอียดครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิครับที่ผมคั่วน้ำมันไว้แล้วไม่ต้องใส่เยอะครับใส่ลงไป นิดเดียวครับเดี๋ยวมันจะเค็มครับ แล้วก็ตามด้วยหอมครับ หอมนี้ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งครับอีกส่วนเราก็จะ แบ่งเอาไว้ ใส่ในน้ำกะทิครับ หอมไม่ต้องตำละเอียดมากครับตำพอหยาบๆครับ ทีนี้ก็ ใส่น้ำกะทิลงไปในกระทะครับ ก็ใส่ รากผักชีแล้วก็หอมที่เราตำไว้ครับ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆครับจนกว่า น้ำกะทิมันจะงวดครับ แล้วก็จะได้เติมน้ำกะทิลงไปอีกรอบครับทีนี้ก็จะทำการปรุงครับ ครับวันนี้อากาศร้อนครับขออนุญาตไม่ใส่เสื้อครับนี่ครับ ใส่ผ้ากันเปื้อนตัวเดียวครับเหงื่อชุ่มแล้วครับ ขนาดอยู่ในสวนครับ ก็ น้ำกะทิเราก็คนไปเรื่อยๆครับ คนพอมันเดือดเราก็คน คนค้นคนครับ คนคนคนครับคนไปเรื่อยๆครับ ชีวิตนี้มีแต่คนครับ คนจนมันเริ่มงวดครับ เราจะให้มันเข้มข้นครับ ก็ไม่ต้องใจร้อนครับทำอาหารเรา สบายๆครับทำกินเองครับไม่ต้องไปเร่งรีบ กับใครครับก็คือเสร็จเมื่อไหร่ก็ ค่อยมากินครับ อาหารจะได้อร่อยครับ อันนี้ความหอมก็เริ่ม โชยขึ้นมาเตะจมูกแล้วครับ คือกินอาหารเตะนะครับไม่ใช่ว่าคนเตะครับถ้าคนเตะก็ จมูกแตกครับ ดังแมบพอดีครับ เป็นคนมาเตะครับ <laughs> นี่ครับเผลอแป๊บเดียวครับผมเพลินไปหน่อยครับกะทิจะไหม้แล้วครับเดี๋ยวเทลงไปอีกครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มปรุงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นิดเดียวครับไม่ต้องเยอะครับน้ำตาลปี๊บเพราะว่า น้ำกะทิมันมันหวานอยู่แล้วครับ แล้วก็ จะตามด้วย น้ำมะขามเปียกครับ ก็ค่อยๆปรุงไปครับรสชาติเดี๋ยวเราจะค่อยๆชิมไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็หอมครับ หอมที่เราแบ่งไว้ครับ เริ่มเดือดแล้วครับ น้ำกะทิมันจะน้อยไปหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราทำไม่เยอะครับ ผักกรูดเราก็ไม่เยอะครับ มีเปรี้ยว มีหวาน พอดีแล้วครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำน้ำปลาน้ำปลาครับ เติมน้ำปลาลงไป เครื่องปรุงแต่ละอย่างเราจะเพิ่งเติมไปเยอะครับ เพราะเราจะได้ รู้รสชาติว่าอันไหนมัน ได้ที่แล้ว แล้วค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆครับ ผมจะชิมครับ โอเคครับ ได้เค็ม ได้เปรี้ยว ได้หวานกลมกล่อมแล้วครับ มี กลิ่นของพริกไทยแล้วก็กะปิ แซมมาหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ผักกูดนะครับ ครับ ระหว่างที่รอน้ำกะทิเดือดครับ ผมก็จะมาหั่นผักกูดนี่ครับ แช่น้ำนะครับ ผักกูดก็หั่นให้พอคำครับ จะใช้มีดหั่นก็ได้ครับ แต่ว่าผมไม่มีเขียงครับ ไม่ได้เอาเขียงมาก็เลย ใช้กรรไกรตัดครับ ก็ได้เหมือนกันครับ พยายามเอายอดที่มันอ่อนๆครับ ถ้ามันแก่และแข็งแล้วก็มันก็จะกินไม่อร่อยครับ แช่น้ำให้มัน นุ่มฟูก่อนครับ นี่ครับผักกูดที่ผม แช่น้ำไว้ครับ ผมก็จะใส่ไปเลยครับ รู้สึกว่ามันจะข้นครับ เพราะว่าน้ำกะทิผมมีน้อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็รอให้ผักกูดมัน สลบครับ จริงๆแล้วเขาต้องเคี่ยวผักกูดให้มัน เปื่อยๆนะครับ มันจะได้อร่อยครับ เพราะน้ำเมือกของ ผักกูดมันก็จะ ซึมซาบออกมาครับ ไม่ใช่ซึมซาบดิละลายออกมาครับ รวมกับน้ำกะทิครับ น้ำกะทิเดือดอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่กุ้งครับ ก็ถ้ามีกุ้งเยอะก็ใส่ไปเยอะไม่เป็นไรครับ มีน้อยก็ใส่น้อยครับ เป็นกุ้งที่แกะเปลือกแล้วครับ ทีนี้ก็รอให้กุ้งสุกครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมอีกทีครับว่ารสชาติมันได้ไหม ถ้าขาดอะไรก็เติมเข้าไปครับ ขาดเค็มก็เติมเค็มขาดหวานก็เติมหวานครับ แต่ผมว่าที่ผมชิมรสชาติมันมีความมันของกะทิ แล้วก็ความหวาน ความเค็มความเปรี้ยวพอดีแล้วครับ ครับผมว่าน่าจะได้แล้วครับ คือผมใช้เตาถ่าน มันคุมไฟไม่ได้ครับนี่เดือดพักๆเลยครับเดี๋ยวชิมอีกทีครับ โอเคครับ มีความมันของกะทิ ความเปรี้ยวของมะขามเปียกแล้วก็ ออก ออกหวาน ออกเค็มหน่อยๆครับผมว่าใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวก็จะตักใส่จานแล้วก็ลองกินกับข้าวสวยร้อนๆครับรับรองว่า อร่อยแน่นอนครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ต้ม ผักกูด ใส่กะทิใส่กุ้งของผมครับ ครับผักกูดนี่มันก็เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งครับมันชอบขึ้นอยู่ตามป่าครับตามที่มีความชื้นมี มีร่มเงาเยอะๆมีความชื้นเยอะๆครับ เขาจะเด็ดเอายอดอ่อนๆมันมากินครับ ผมก็ <laughs> ผมก็เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกครับ คือผมพยายามหามาปลูกแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้มีผลผลิตครับผมปลูกใส่กระถางมันก็ยังไม่งามครับแต่อันเนี้ยที่ผมได้กิน วันนี้ก็คือ มีน้องที่เขาอยู่มี ญาติที่อยู่ตังครับเขาปลูกผักกูดเขาส่งมาให้ครับก็ต้องขอขอบคุณครับ ผมได้กินผักกูดครั้งแรกในชีวิตครับ ก็ไม่ผิดหวังครับอร่อยมากๆครับ ครับ ก็ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขแล้วก็จงรวยทุกท่านครับสวัสดีครับกินต่อแล้วครับอร่อยครับ